ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรีวิวหมัดสายฟ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวผลโมจิ อ่าเดี๋ยวรอก่อน รอน้องเขามา เดี๋ยวจะให้ดู skill ของหมัดสายฟ้า หมัดสายฟ้า skill Z จะเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้า แล้วก็อันนี้ไม่ได้อันรีนะ อ่า ค่า stat ผมเท่านี้นะ skill X เป็นการแบบพุ่งเข้าไปแล้วก็ช็อตสายฟ้านะ แล้ว skill C เป็นการ Electro Dash เป็นการพุ่งเข้าไปสายฟ้า พุ่งเข้าไปสายฟ้า อันนี้ skill X มันสามารถเคลื่อนที่ได้ แล้วก็ skill C skill C สามารถพุ่งเข้าไปแล้วก็มันเป็นการ combo ครับ มันเป็นการ combo skill V เป็นการแบบสายฟ้ารัวๆแบบกระโดดขึ้นไป แต่ตอน พี วี พี จริงนะครับ อ่าตอนนี้หนูผมมา พี วี พี กับน้องเขาแล้วนะ ผมมา พี วี พี กับน้องเขาแล้วนะเห็นบอกให้น้องเขาเริ่มเลย โอเคเริ่มแล้วนะครับ ผมเปิด skill ผลโมจิแช่แข็งไปก่อนนะ เอ้ยแช่หยุดไปก่อนแล้วผมเอาใช้ skill โมจินะ เวลาเพื่อนๆ พี วี พี กันจริงอ่ะ ก็ต้องใช้ skill แบบใช้ skill ของผลปีศาจบ้างใช่ไหมแล้วก็ skill ดาบตามมาพวกเนี้ย อันนี้เป็นการ combo นะครับ แบบพุ่งไป เป็นการ combo นะ อันนี้ปล่อยกระแสไฟฟ้า อันนี้คือ skill Z ของดาบ skill Z ของดาบแชงคูดแต่ดาบแชงคูดไม่รู้ใครใครอยากดูรีวิวไหม อันนี้ dash ไปอ่าตอนนี้น้องเขาก็จะตายนะครับ ผมเอา skill ดาบต่อนะครับเนี่ยผมเอา skill ผลไอ้ผมเอา skill ดาบที่มันเป็นหัวมังกร โอเคผมเข้าไปแล้วครับ ผม dash เข้าไปครับเขาแตกครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวผลโมจิกันต่อเลย อันนี้ที่ให้น้องเขาแปลงร่างพอเลือดน้องเขาน้อยนะ ขอเอาแต่ผล อ่า skill Z เป็นการต่อยแบบเป็นการต่อยหมัดโมจิหมัดเดียว มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันถือว่าระยะมันน่าจะไกลพอสมควรนะ บางบางกลางกลางระยะกลางกลางนะระยะกลางกลาง skill X เป็น skill headshot เดี๋ยวยิงให้โดนหัวเลยอ่ะเดี๋ยวยิงให้โดนหัวโอ้ skill นี้ damage แรงอยู่นะ เดี๋ยวให้น้องเขากลับร่างก่อนเดี๋ยวจะดู damage น้องกลับร่างก่อนโอเค damage ก็เลือดน้องมีสองพันนะ แต่ว่าถ้าโดน แต่ว่าโดนเลือดไปสองหมื่นนะเมื่อกี้ โอเค skill C skill C เป็นการหยุดไว้นะเป็นแบบปล่อยน้ำโมจิไป skill กิล V ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่ามันเป็น skill ที่ลงดันดีนะ เอาแบบต่อยรัวมารวมกันตรงกลางอย่างเงี้ย เป็น skill ที่ค่อนข้างไวนะผมว่า cooldown มันก็ไม่ได้มาก แล้วผลโมจิเป็น skill ที่เป็นผลที่มี skill หลากหลายมากที่สุด stat ของอัปตานี้แต่ผมไม่ได้แอลลีน้องเขาไว้ อันนี้รอน้องเขาเกินนะเพราะน้องเขาไปรีเลือดมาเลือดไม่เต็ม ส่วน skill B เป็นการใช้โมจิมันเป็นลูกตุ้มอ่ะ พอกดค้างมันก็จะเหมือนท่ายกมือนะ โอเคเดี๋ยวจะลอง พี วี พี จริงกับน้องเขาเลยนะ พี พี ทีจริงจริงจริงกับน้องเขาเลย อ่ะผมปล่อย skill ใส่น้องเขาไปแล้ว โอเค ผมมาแล้วเมื่อกี้น้องเขาไม่ได้ยินน้องเขาจะรีเลือดก่อน น้องเขาจะรีเลือดก่อนเพราะเลือดไม่เต็ม แต่ผมรอน้องเขาก่อนนะ น้องนี่ว่าน้องนี้ก็ ใช้ skill รอไปก่อน อ่าน้องน้องเขามาแล้วที่น้องเขาแปลงร่างน้องเขาจะได้เลือดเพิ่มนะ ผมว่าผลผลที่น้องเขาใช้อยู่มันลงดันดีนะผล อ่าเดี๋ยวผมจะพุ่งเข้าหาน้องก่อนนะตอนนี้ขอน้องพีพีกับน้องก็ น้องเขาอัพผลตันนะน้องเขาอัพผลตัน ผมว่าผมสู้ไม่ได้นะจังหวะเนี้ย ตรงนี้ผมพุ่งเข้าไปแล้วผมว่าผมจะสู้น้องเขาไม่ได้นะ แต่ผมก็พยายามสู้ให้สุดนะมันน้องเขาอัพค่าผลแรง แล้วผมปล่อย skill ของโมจิไปเอาผมแตก เอาเสียค่าหัวซะเยอะเลย โอเคผมสู้น้องเขาไม่ได้นะน้องเขาอัพค่าผลเยอะแล้วผลนั้นมันก็บวกเลือดซะเยอะเลย เลือดมีสองหมื่นโอเคแล้วกับผมแพ้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับให้กับช่องด้วยครับ ช่องทำใหม่ครับ